วันนี้นะคะ ครูนกได้นำผลงานของเพื่อนๆนะคะ มาให้นักเรียน ลองดูนะคะ ว่าเพื่อนทำถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะคะ นักเรียนลองช่วยกันตรวจสอบนะคะ ผลแรกนะคะ นักเรียนดูผลงานของเขานะคะ สวยงามไหมคะ ของเราทำเสร็จหรือยังคะ อ่า มาดูของคนต่อไปนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้แสดงว่าตั้งใจมากนะคะ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเพื่อนทำถูกต้องไหมนะคะ ครูจะให้ดูผลงานของเพื่อนไปก่อนนะคะ อ่า ดูคนต่อไปนะคะ มีหลายห้องนะคะ แต่ยังส่งไม่ครบนะคะ ครูรออยู่นะคะ อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ ลองดูนะคะ สวยงามค่ะ ใครรู้จะอ่า รู้ว่าเป็นของตัวเองนะคะ นักเรียนก็ลองดูนะคะ ว่าเราครูได้รับงานแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เขียนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ อืม อันนี้ก็ทำงานเรียบร้อยค่ะ วาดรูปได้สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ห้องสี่ทับแปดนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ใช้งานเดี๋ยวครูยังไม่ได้ตรวจนะคะ ว่าถูกต้องไหม เดี๋ยวเราจะค่อยมาตรวจกันนะคะ ลองดูผลงานเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ว่าสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ ครูจะดูรายละเอียดนิดนึงก่อนนะคะ ว่า ดูความสวยงามก่อนนะคะ แล้วก็ระเบียบเรียบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ความถูกต้องนะคะ เดี๋ยวจะมาตรวจกันอีกทีนึง อ่า ลองดูนะคะ สวยงามไหมคะ โห เพื่อนออกแบบได้ดูดีมากเลยนะคะ อืม มีลูกศรออกมาชัดเจนนะคะ มีของเรามั่งหรือยังคะ นักเรียนลองดูสิคะว่ามีของเราไหมคะ ใครที่เขียนมาบางคนก็ยังมีผิดพลาดอยู่นะคะ ครูก็เลยไม่ได้ดึงออกมานะคะ อืม อันนี้ต้องขยายนิดนึงนะคะ มีคำตอบถูกต้องนะคะ วาดรูปสวยงามมากนะคะ อืม ต่อไป อันนี้สงสัยนะคะ ลืมเปลี่ยน ระดับชั้นนะคะ ป สี่ แล้วนะคะ อืม อันนี้จากไหนนะเนี่ย อืม นักเรียนพยายามถ้านักเรียนมีปากกานะคะ สีดำๆนิดนึงนะคะ มันจะเข้มกว่านี้หน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า สวยงามทุกคนเลยนะคะ อ่า หมดแล้วนะคะ นักเรียนจากโจทย์นะคะ รู้สึกว่าเพื่อนต้องการเดินทางจากบ้านไปวัดนะคะ คือเส้นทางใดนะคะ นักเรียนหาตำแหน่งบ้านกับวัดก่อนนะคะ อ่า บ้านเราอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ วัดตำแหน่งนี้นะคะ บ้านไปวัดนะคะ เดี๋ยวครูมองก่อนนะ ตาครูไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> ออกจากบ้านก่อนนะคะ ไปเส้นไหนดี พอดีเพื่อนไม่ยอมเขียนลูกศรให้ครูเลยนะคะ เพื่อนเขียนลูกศรมาลงสี่ครั้ง แสดงว่าต้องมาทางนี้ หนึ่ง สองแล้ว สาม แล้วก็ลงมาตรงนี้ สี่ สี่ แล้วก็มาทางนี้ มาทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้งนะคะ แสดงว่าเส้นทางทั้งหมดนะคะ ปกติเราต้องเข้าอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ต้องเป็นหกนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าวัดตั้งอยู่ด้านในนะคะ นักเรียน นักเรียนต้องเพิ่มอีกอันนึงนะคะ คำตอบนะคะ ต้องมีลูกศรเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็จำนวนใช้การเดินทางทั้งหมดนะคะ สิบครั้งนะคะ ตรงนี้เป็นเก้าใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นสิบครั้งนะคะ โอเคค่ะ เก่งมากนะคะ ต่อไปนะคะ จะมาดูคนต่อไปนะคะ ผลงานของคนต่อไป อ่า อันนี้เพื่อนบอกว่าฉันเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่เดินผ่านร้านหนังสือนะคะ แล้วครูจะไปทางไหนดี จากบ้านนะคะ นักเรียนบ้านอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ไปโรงเรียน โรงเรียนครูอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวหาโรงเรียนก่อน อ่ะเจอแล้วนะคะ บ้านไปโรงเรียนนะคะ ไม่ผ่านร้านหนังสือ ร้านหนังสือทางนี้ใช่ไหมคะ อ่า ไม่ผ่านนะคะ ก็คือไปทางนี้หนึ่ง ถูกต้องนะคะ สอง สาม สี่ ห้า อ่า แล้วก็หกนะคะ เข้าโรงเรียน อ่า ถูกต้องนะคะ อ่า คนนี้ถูกค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ฉันอยู่ที่โรงแรมนะคะ ฉันจะไปเที่ยวทะเล โดยผ่านร้านอาหาร ไม่ให้ผ่านสวนและร้านส่งของ อยู่ที่โรงแรม เดี๋ยวครูหาโรงแรมก่อน อยู่ตำแหน่งไหนคะ โรงแรมของเรา โรงแรมอยู่ตำแหน่งนี้ คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ จะไปเที่ยวทะเล ทะเลอยู่ตรงไหนคะ ทะเลอยู่ตำแหน่งนี้ อ่า เจอแล้ว โดยไม่ผ่านร้านอาหาร อ๋อ โดยผ่านร้านอาหาร ร้านอาหารตำแหน่งนี้ นะคะ ต้องผ่านนะคะ ไม่ให้ผ่านสวน สวนตำแหน่งนี้ไม่ผ่าน อันนี้เราจะไม่ผ่านนะคะ ปิดไปเลย และร้านส่งของ อ้าว สวนเขามีสองที่เลย อันนี้ก็ไม่เอานะคะ อันนี้ก็ไม่ให้ผ่าน แล้วไปทางไหนล่ะคะเนี่ย อ่า ดูนะคะ เขาจะไปทางไหน ออกจากโรงแรมหนึ่งนะคะ ขึ้นสอง ผ่านร้านอาหารใช่ไหมคะ มาทางขวา สาม เนี่ยครูบอกแล้วว่าอย่าเอาร้านอาหารมาบังทางเส้นทางการเดินนะคะ ให้วางระหว่างเส้นนะคะ เดินทับเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ถูกต้องค่ะนักเรียน ใช้การเดินทางทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ลูกศรถูกต้องค่ะ ตรวจถูกค่ะ อันนี้เป็นของใครคะเนี่ย เมธา เมธาพรนะคะ ชมโชคนะคะ สี่ทับเจ็ด เลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เก่งมากค่ะ มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ อนิชานะคะ สี่ทับสอง เลขที่ ยี่สิบห้า นะคะ ข้อกำหนดนะคะ ให้เดินลูกศรได้สี่ทิศทางนะคะ อ่า เขาต้องการเดินทางนะคะ จากบ้านไปโรงพยาบาลนะคะ โดยใช้เส้นทางการเดินทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า เราลองดูนะคะ บ้าน บ้านอยู่ตำแหน่งไหนคะ บ้าน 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 อ่า บ้านอยู่ตำแหน่งนี้ โรงพยาบาล นักเรียนก็หาตำแหน่งให้เจอก่อนนะคะ จากบ้านไปโรงพยาบาลนะคะ นักเรียนดูนะ ออกจากบ้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะ เก้า ทั้งหมด เก้า ครั้งนะคะ ถูกต้องนะคะ นี้ เก้า ครั้งไม่ค่อยชัดนะคะ เก้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เขียนลูกศรถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูของเพื่อนนะคะ กำหนดข้อกำหนดนะคะ จากบ้านไปวัดนะคะ เส้นทางการเดินไปทำบุญ ต้องไม่ผ่านสถานีตำรวจนะคะ โดยใช้เส้นทางใดทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ อ่า จะไปเส้นทางไหนก็คือบ้าน เราหาบ้านก่อนนะคะ จุดเริ่มต้น บ้านอยู่ตรงไหนบ้าน ไปวัดนะคะ หาวัดก่อน ครูนกตาไม่ค่อยดีเลย อ่า วัดอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ต้องการไปทำบุญ ไม่ผ่านสถานีตำรวจ สถานีตำรวจอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ไม่ผ่าน อ่า โดยใช้เส้นทางใด อ้าว คราวนี้เราจะไปนะคะ ก็ต้องออกจากบ้านก่อนใช่ไหมคะ หนึ่ง ใช่ปะคะ สอง ถูกไหมคะ สาม ถูกต้องนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดครั้งนะคะ เข้าวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากเลย มาดูคนต่อไปนะคะ เด็กหญิงอรนิตจุ้ยเจริญนะคะ ป สี่ทับเก้า นะคะ เขาต้องการจากบ้านฉันเดินทางไปโรงเรียนนะคะ โดยผ่านศูนย์เด็กเล็ก เทศบาลตำบลขุนแก้ว แต่ไม่ผ่านตลาดสัมพานนะคะ อ่า เรามาเริ่มที่บ้านฉันนะคะ บ้านฉันอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ไปไหนคะ ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ โดยผ่านศูนย์เด็กเล็กนะคะ ศูนย์เด็กเล็กอยู่ตำแหน่งนี้ต้องผ่านนะคะ แต่ไม่ผ่านตลาดสัมพาน ไม่ผ่านตำแหน่งนี้ ตรงนี้ไม่ผ่านนะคะ คราวนี้วิธีการเดินทำยังไงคะ เราก็ออกจากบ้านฉันก่อนใช่ไหมคะ ธรรมดาแล้วนักเรียนบ้านฉันนักเรียนควรจะตั้งตำแหน่งนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วออกจากบ้านฉันก็คือตำแหน่งนี้นะคะ อ่า วางผิดที่ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ขยับนี่ลงแล้วก็มาทางขวานะคะ อ่า ไปลูกศรไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านสน-อ่า ศูนย์เด็กเล็กแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วลง ลง ลง อ่า ไปทางนี้นะคะ ไม่ผ่านอ่า ตลาดสัมพานนะคะ ตลาดสัมพานอยู่ตำแหน่งนี้เราไม่ผ่านอยู่แล้วนะคะ อืม ลง แล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนับก่อนครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า ถูกต้องนะคะ สิบสาม ครั้ง เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะ อันนี้ ต้องการเดินทางจากบ้านฉันนะคะ ไปโรงพยาบาลโดยมีเงื่อนไขว่าต้องเดินผ่านร้านกาแฟนะคะ อ่า นักเรียนเริ่มที่บ้านฉันนะคะ ไปโรงพยาบาลอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วต้องผ่านร้านกาแฟ ก็คือต้องเดินเส้นทางนี้นะคะ มาเส้นทางนี้ไม่ได้นะคะ คราวนี้เราจะเริ่มเดินแล้วนะคะ ออกจากบ้านก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือต้องผ่านร้านกาแฟก่อนนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม เรียบร้อย สิบ ครั้งนะคะ ดูเพื่อนตอบถูกไหมคะ สิบ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมาก อ่า มาดูคนต่อไปนะคะ อืม คำสั่งนะคะ ให้ออกแบบเส้นทางการเดินทางจากบ้านนักเรียน เพื่อไปโรงเรียน แสดงว่าเริ่มต้นจากบ้านนะคะ ไปโรงเรียน ซึ่งจะต้องผ่านสถานที่ต่างๆ โดยให้นักเรียนออกแบบ อ่า ว่าสถานที่ใดบ้างในตำแหน่งต่างๆ และหาสถานที่ที่เร็วที่สุด โดยใช้เส้นทางใด และใช้การเดินทางทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ เราก็เริ่มที่บ้านนะคะ บ้านของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ต้องผ่านสถานที่ต่างๆครบเลยนะคะ มีอะไรบ้างคะ มีโรงพยาบาล มีสถานีตำรวจ มีอะไรคะเนี่ย อ่านไม่ออก อ่า แล้วก็บ้านเพื่อนนะคะ อันนี้เราก็เริ่มออกจากบ้านเราก่อนนะคะ บ้านของนักเรียนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ไปไม่ได้นะคะ ติดต้นไม้ หก เจ็ด แปด ผ่านแล้วนะคะ บ้านเพื่อน เก้า สิบ ผ่านสถานีตำรวจนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เข้าโรงเรียนด้วยนะคะ ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ อ่า รู้สึกเขียนถูกต้องนะคะ แต่รู้สึกจะนับผิดไปนิดนึงนะคะ สิบห้า ครั้งนะคะ อันนี้น่าจะเป็น สี่ทับสอง นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำสั่งนะคะ อืม ของพรพิชชานะคะ เตียงงา ป สี่ทับสาม เลขที่ ยี่สิบ ต้องการจะไปไหนคะเนี่ย ให้ออกแบบเส้นทางนะคะ การเดินทางจากบ้านฉันไปสถานีตำรวจ โดยไม่ผ่านร้านกาแฟทั้งสองร้านนะคะ เราก็ไปดูร้านกาแฟกันอยู่ตรงไหนบ้าง ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้หนึ่งที่นะคะ แล้วตรงไหนอีก ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะคะ ตรงนี้เราจะไม่ผ่านทางนี้นะคะ อ่า เริ่มเดินทางจากบ้านฉัน นักเรียนก็หาบ้านฉันให้เจอก่อน ไปสถานีตำรวจอยู่ไหนคะ นี่เจอแล้วนะคะ เราจะไปจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ เริ่มออกจากบ้านก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าสถานีนะคะ เก้า ทั้งหมด เก้า ครั้งถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ เห็นของเพื่อนๆแล้ว อยากนักเรียนลงมือทำกันบ้างหรือยังคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ นักเรียนรีบกลับไปทำเลยนะคะ แล้วทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ครูบอกแล้วตำแหน่งสถานที่ต่างๆนะคะ ครูให้นักเรียนวางตำแหน่งอยู่ประมาณช่วงกลางๆอย่างนี้นะคะ อย่าไปไว้ตรงกลางระหว่างอย่างนี้ไม่ได้นะคะ อย่างนี้ผิดนะคะ แล้วก็อย่าไปวางตรงทับจุดนะคะ ตำแหน่งนะคะ ช่องทางการเดินไปเดินมานะคะ นักเรียนพยายามวางจุดตรงกลางนะคะ ถูกต้องของเพื่อนคนนี้ถูกต้องนะคะ เนี่ยวางได้ถูกต้องนะคะ อยู่ตำแหน่ง ไม่ขวางทางนะคะ โอเคค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ นักเรียนกลับไปทำเลยนะคะ ใครที่ไม่สามารถส่งออนไลน์ได้นะคะ ก็ให้เก็บผลงานไว้นะคะ แล้วมาส่งครูตอนเปิดเรียนนะคะ
นักเรียนเห็นผลงานของเพื่อนๆแล้วนะคะ นักเรียนลองกลับไปดูผลงานของตัวเองนะคะ ว่านักเรียนทำถูกต้องไหมคะ ถ้านักเรียนยังทำไม่ถูกต้องครูอนุญาตให้นักเรียนทำการแก้ไขก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งมาให้ครูนกตรวจนะคะ และใครที่ส่งมาแล้วนะคะ มีข้อผิดพลาดนะคะ นักเรียนจะทำใหม่ก็ได้นะคะ ครูให้โอกาสนะคะ จากตัวอย่างนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าไม่มีผลงานของนักเรียนนะคะ พอดีว่าครูดึงมาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ บางคนก็ยังต้องมีการแก้ไขนะคะ ครูก็เลยไม่ได้ดึงออกมานะคะ แล้วบางคนก็ยังไม่ค่อยผ่านนะคะ นักเรียนกลับไปแก้ไขหน่อยนะคะสำหรับคนที่รู้ตัวนะคะ ช่วยแก้ไขให้ครูด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนได้ทำการแก้ไขแล้วนะคะ นักเรียนสามารถส่งมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูรอตรวจอยู่นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน การทำรหัสจำลองนะคะ ต่อไปเราก็สามารถที่จะสร้างรหัสจำลองนะคะ ในการทำเส้นทางแผนที่นะคะ เดินทางไปสถานที่ต่างๆได้นะคะ จากกิจกรรมที่เราปฏิบัติมานะคะ เราจะสรุปได้ว่าการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode นะคะ เป็นการใช้สัญลักษณ์นะคะ แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ที่เข้าใจง่ายนะคะ